ติดตามด้วยครับ Ella Ella Fanpage.
Thank you.
เอลล่ามาเล่นน้ำทะเลจ้ะคุณยาย
I catch you. Pappa? Yes! Det er ikke nok, det er dog. Come on, no.
เอ้ยตู้ตู้ตู้ swim ไหม swim ไหมโอ๊ย
Vaske, vaske, vaske. Det er Norge, det er ikke samme som
เย้
Hei, mamma.
Hei, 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 jenta. Hei, jenta. เย็นไหมคาร์ด คาร์ดหนาวไหมโอ้เค็มวายเค็ม
Ella fortsatt jordbær i halsen. Nå kommer pappa.
เล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็มาเล่นฟุตบอลกันจ้า ดูชุดนักฟุตบอลสิคะทุกคนค่ะ โอ้โห ชุดว่ายน้ำก็มาเป็นชุดเตะฟุตบอลจ้า หลังจากที่เราเตะฟุตบอลกันเสร็จแล้วเราก็จะไปเล่นหินกันนะคะ เอาหินมาใส่ในกระป๋องกระแป๋งเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน วันนี้สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมาก บ๊ายบายจ้า มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ เราเล่นน้ำแป๊บเดียวเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ คนเยอะแต่ว่าแดดมันก็เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดนะคะ ทั้งหมาทั้งคน ร้องไห้จะไปอุ้มหมาเขาค่ะ จะไปแย่งลูกบอลหมาเล่น เออได้เก็บก้อนหินใส่กระป๋องแล้วอยู่เลยค่ะทีเนี้ย ไปกันค่ะ กลับบ้านกันแล้วจ้า ตั้งแต่มายังไม่นั่งเลยนะคะเนี่ย